สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวระบบนะครับเป็นระบบจัดการเอกสารนะครับก็สำหรับใช้ในหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการเอกชน โรงเรียนนะครับหรือว่าองค์กรต่างๆนะครับก็สามารถประยุกต์งานใช้งานได้หมดนะครับ โดยที่ระบบนี้ก็จะมีแอดมินนะครับคอยจัดการทุกอย่างครับ username password ของสมาชิกของพนักงานในองค์กรนะครับหรือนักเรียนนักศึกษาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ให้แต่ละคนสามารถอัปโหลดไฟล์เป็นของตัวเองได้ นะครับแล้วก็ให้ คนที่มี user นะครับล็อกอินเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์กันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลยดีกว่านะครับก็เข้าแอดมินเข้ามาก่อน พอเข้าแอดมินแล้วเนี่ยก็จะเป็นแดชบอร์ดนะครับ ก็บอกข้อมูลทั่วไปนะครับ ต่อมาแอดมินก็มาเพิ่มประเภทเอกสารนะครับ เช่นมีฟอร์ม manual เนี่ย policy มี report นะครับหรือว่าอื่นๆ สมมติว่าผมเพิ่มประเภทเอกสารครับเช่นเกี่ยวกับ เป็น car นะครับเกี่ยวกับ การขอใช้รถ นะครับหรือเป็นภาษาไทยก็ได้เป็น เอกสารขอใช้รถ ก็เพิ่มเข้าไปก็จะมี เพิ่มประเภทเอกสารครับ ต่อมาจัดการแผนกครับก็สามารถเพิ่มแผนกได้นะครับ สมมติเพิ่มแผนกไปเป็นแบบ ผู้บริหารนะครับ ต่อมาจัดการพนักงาน ก็เพิ่มพนักงานใหม่เข้ามาครับ เช่น001นะครับเสื้อ001ชื่อ เลขา ผู้บริหารแล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกบทบาทเป็นพนักงานอยู่แผนกบริหารนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่อีเมลหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับหรือไม่ใส่ก็ได้ก็กดเพิ่มไป ตรงนี้ก็สามารถลบได้นะครับ ลบแก้ไขได้ กดแก้ไขก็แก้ไข หรือว่าจะปิดใช้งานชั่วคราวก็กดปิดใช้งานชั่วคราวได้นะครับ ก็ขึ้นปิดใช้งานแล้วก็เข้าไปเปิดใช้งาน ต่อมาก็ จัดการเอกสารนะครับ ก็สามารถมาลบทิ้งหรือว่าดาวน์โหลดได้อันนี้ก็พูดง่ายแอดมินก็เข้ามาจัดการครับว่าเอกสารนี้เฮ้ยมี user อัปโหลดมาแต่มันน่าจะผิด นะครับก็อาจจะลบทิ้ง นะครับลบทิ้งเลย delete ทิ้งได้เลยไปประมาณนั้นครับ ต่อมาครับก็จะเป็น user ธรรมดาเข้ามานะครับเดี๋ยวมาใช้งานกันดีกว่า user ทั่วไปครับก็ล็อกอินเข้ามาครับ เนี่ยมาเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็สามารถกดดาวน์โหลดเอกสารได้ครับก็คือสามารถดาวน์โหลดเอกสาร จาก user หรือแอดมินคนอื่นๆนะครับที่อัปโหลดไว้นะครับก็มาดาวน์โหลดได้ ก็กด search ได้ครับ เอกสารประเภทอะไร หรือว่าจะค้นหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ต่อมามาอัปโหลด ทุกคนสามารถอัปโหลดเอกสารได้ครับ เพื่อให้พนักงานในบริษัทหรือว่าคนในองค์กรได้ใช้งานกันครับ เช่น เอกสารขอใช้รถใช่ไหมครับ ขอใช้รถ ประเภทก็คือเอกสารขอใช้รถ คำอธิบายก็คือ เอกสารนี้ไว้สำหรับ ขอใช้รถ ต่อมาก็อัปโหลดเอกสารครับ สมมติว่าผมอัปไปเรียบร้อยนะครับ เอา เอกสารอะไรก็ได้อัปไปก่อนนะครับ ให้ดูนะครับ ก็กดอัปโหลดเอกสาร นี่ครับ ก็อัปโหลดเอกสารเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ พอไปที่ดาวน์โหลดเอกสารครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีเอกสารอัปโหลดถูกอัปโหลดเข้ามานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดกี่ครั้ง ไฟล์นี้กี่เมกนะครับ จะขึ้นมาบอกตรงนี้เลยนะอัปโหลดวันไหน แล้วก็ใครเป็นผู้อัปโหลดนะครับ จะเห็นตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็สามารถแยกประเภทได้นะครับ เห็นไหมครับสมมติไปที่เอกสารขอใช้รถเขียนมาก็ขึ้นมาแบบนี้ สมมติว่า search นะครับ search คำว่ารถ เห็นมาก็จะขึ้นมาว่าเอกสารขอใช้รถ เสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดไฟล์ครับนี่อันนี้คือไฟล์ที่ผมอัปโหลดไปครับเห็นมาก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ทำแบบนี้วนๆไปครับ ก็สามารถเป็นระบบอัปโหลดเอกสารนะครับ ใช้ในองค์กรได้ครับ ใช้งานง่ายด้วย แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยครับ ถ้าสนใจตัวระบบก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ